ครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องมิราจแอทราจนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเปลี่ยน หรือคนที่อยู่ห่างไกลจากช่างนะครับ เรานี้มามาจะมาทำให้ดูวิธีการเปลี่ยนง่ายๆเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้มีนี่ครับ บล็อก บล็อกเบอร์สิบสองนะฮะ อย่างนี้ แล้วก็มีปากกาเมจินะครับ อันนี้เอาไว้แต้มทำเป็นทำ mark จุด อันนี้ ด้ามบล็อกนะครับ ยาวๆ เอาไว้ดัน เอาไว้ดันตัวไดชาร์จนะครับ หรือจะหาเหล็กอะไรก็ได้ครับที่มันยาวๆหน่อย อันนี้เป็นสูตรของผมนะครับ ที่ผมทำมานานแล้ว มาขั้นตอนแรกก่อนเลยครับ ขั้นตอนแรกคือไขน็อตตัวคลายน็อตตัวล็อกนี้ออกนะครับ คลายปกติเลย คลายออก แล้วก็มาคลายตรงนี้นะครับ คลายออกให้สุดเลยนะ เหลือไว้ปลายๆเกลียวหน่อยนึง ประมาณสักสี่ห้าหกเกลียวนี่ครับ คลายออก คลายออกจนมันเอาให้เหลือสักเกลียวปลายเกลียวขนาดนี้ครับ คลาย คลายตรงนี้ แล้วคลายตรงนี้นะครับ สองตัว เสร็จแล้วอ่ะ ก็ เอาเหล็กนี้ครับ ดัน ดันตรงนี้นะฮะ อย่าตอกนะครับ ถ้าตอกจะนี่จะเป็นรอย ดันเข้าไป ดันเลยฮะ ถ้าบางคันดันยาก มันจะดันยากนะครับ เป็นไอ้บางคันอะบางคันที่ไม่เคยถอดเลยจะดันยากมาก ให้เราคลาย คลายน็อตเบอร์สิบสี่ เป็นน็อตหู เป็นน็อตจับหูไดชาร์จนะครับ จะเป็นเบอร์สิบสี่ตรงเนี้ย จะเห็นเป็นเบอร์สิบสี่ คลายตัวนี้ออกหน่อยหนึ่ง เครื่องมือที่จะมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือเบอร์สิบสี่นะครับ ตรงนี้มันจะแคบหน่อยนะครับมุมนี้ อันนี้คือคลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องวางกล้องก่อนนะครับเพราะมันไม่สะดวก คลายน็อตเบอร์สิบสี่เรียบร้อยแล้วก็ พอมันหลวมแล้วเราก็ดัน ดันตรงนี้ฮะ ดันเข้าไป ดันจน ดันจนตัวนี้สุดนะครับ พอสุดแล้วก็เป็นอันใช้ได้ละ อันนี้สายพานมันก็จะคลายออกมาแล้ว แล้วก็ เอามือล้วงเลย ทำไงก็ได้ให้สายพานมันออกอะมันออกง่ายเนี่ย ออกมาแล้วครับสายพาน อันนี้ของผมเพิ่งเปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนไปครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้คือสายพานแท้ ถ้าเป็นของใหม่ๆพวกโลโก้พวกตามันก็ยังจะอยู่นะครับแต่นี่มันก็เริ่มเก่าแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับติดรถมา ติดรถมา แปดปีเก้าปีเปลี่ยนไปหนึ่งเส้นแล้ว อันนี้วิธีถอดนะครับ ส่วนวิธีใส่ก็ทำย้อนกลับไป ตามขั้นตอนข้างต้นนะครับ เหมือนกันเดะทุกอย่างคือทำย้อนกลับไปเลย แต่ถ้าทำตอนร้อนก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าพวกเครื่องมันจะร้อน ไอ้ตัวที่ส่วนที่เป็นเหล็กอะมันร้อนหมดเลย อันนี้คือการวิธีการใส่นะครับของ ตอนถอดออกมาถ้าเป็นมือใหม่นะครับต้องจำให้ดีนะครับว่ามันคล้องยังไง ของมูเลตัวใหญ่นะฮะแล้วก็ คล้องตรงคอมแอร์นะครับ คล้องตรงคอมแอร์เสร็จแล้วก็มาคล้องตรงไดชาร์จ เสร็จแล้วก็ หมุนนะฮะ หมุนให้โค้งนะครับ แล้วก็ไป ค่อมตรง มูเล่ปั๊มน้ำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องก่อนนะครับ อันนี้คือของกลับตามเดิม เรียบร้อยแล้วนะครับ ของตามในรูปเลยฮะ คือเราออกเอาถอดมาออกมายังไงเราก็ต้องคล้องกลับไปอย่างนั้นนะครับ คล้องให้ลงร่องหมดทุกๆอย่างครับมันจะเข้าง่าย พอคล้องกลับไปเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ มาตั้งสายพานให้มันกลับที่เดิม เออผมลืมบอกขั้นตอนการ mark นะครับในครั้งแรก แต่ของผมนี่มันจะมี mark อยู่แล้วนะครับ mark ที่ไดชาร์จหนึ่งอันนี้คือรอย mark เก่านะครับของผม มันจะมีอยู่แล้วก็ mark ที่ขามัน mark เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้จำได้นะครับว่าในครั้งแรกที่เราเปลี่ยนอ่ะมันออกมาลักษณะไหนมันก็จะได้ค่าโรงงานกลับไปตามเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันหย่อนไปเราก็จะได้เพิ่มได้หรืออะไรได้เพราะว่าเรามี mark อยู่แล้ว นี้เราก็ตั้งกลับไปตามเดิมนะตาม mark เราเลย ถือโทรศัพท์ไปด้วยทำไปด้วยมันจะลำบากหน่อย สายพานใหม่ๆนี่เราก็ ตั้งไปเลยนะครับตั้งตาม mark ของเรา ถ้าเกิดว่าใช้งานไปแล้วมันยืดแล้วมันมีเสียงดังแล้วก็ตั้งเพิ่มนะครับ เนี่ยครับ ได้ mark แล้ว พอได้ mark ปุ๊บ เราก็มาล็อกตัวนี้นะครับ ขันแค่พอตึงๆมือนะฮะ ถ้าขันถ้าขันแน่นเกินไปเดี๋ยวมันจะขาด พอเราล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็อย่าลืมนะครับเราขันขาไดชาร์จออกแล้วเราก็ขันกลับไปตามเดิม เหมือนเดิมครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ วิธีการเปลี่ยนสายพานมิราจครับ มิราจแอทราจเหมือนกันนะ ทำได้ง่ายๆนะครับ สำหรับคนที่มีอุปกรณ์แล้วก็มีความรู้ด้านช่างอัดนิดหน่อย เราก็เปลี่ยนได้ละมันไม่ยากเลย ข้อควรระวังก็คือทำตอนร้อนๆมันจะร้อนนะครับพวกตามเหล็กตามอะไรเงี้ยเราไปโดนมันจะร้อนมาก รอให้เครื่องมันเย็นก็ได้แล้วค่อยเปลี่ยน สายพานแท้ราคาเบิกศูนย์ สองร้อยเก้าสิบบาท รวมภาษีเรียบร้อย แต่ถ้าเราไม่สะดวกครับไปหาช่างก็ได้ครับ ค่าช่างเต็มที่เลยอ่ะไม่เกินร้อยอ่ะเพราะว่ามันถอดง่าย สำหรับมิราจนะถ้าเป็นรุ่นอื่นอ่ะมันจะมีมันจะจุกจิก นิดหน่อย อาจจะมี บางรุ่นอาจจะมีลูกรอกสายพานมาเพิ่ม ลูกรอกสายพาน แต่ว่าสำหรับมิราจอ่ะมันจะไม่มี ลูกรอกสายพาน มันใช้เป็นปั๊มน้ำอ่ะลูกเล่ปั๊มน้ำอ่ะเป็นเป็นตัวแทนเหมือน เป็นตัวแทนของลูกรอกอ่ะ มีแค่นี้ครับ ขอบคุณ สำหรับการรับชมนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ทักแชทก็มาหาผมได้ ขอบคุณครับ